สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนแก้ไขปัญหาเคอร์เซอร์อยู่ข้างหน้าข้อความนะครับผมในโปรแกรม Photoshop เนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ เวลาเคอร์เซอร์อยู่ข้างหน้าตัวอักษรก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เวลาเราจะแก้ไขอะไรเนี่ย อย่างเช่นเราจะพิมพ์ 1 จุดอย่างเงี้ย มันก็จะมั่วตัวไปหมดเลยใช่ไหม ทีนี้วิธีแก้ปัญหาก็ง่ายๆเลยนะครับผมให้มาคลิกซ้ายที่ตัวนี้นะครับผม paragraph เนาะ หลังจากนั้นก็กดไอตัว paragraph ที่มีลูกศรสามเหลี่ยมชี้มาทางขวามาหาตัวดัชนีนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีเนาะ นี่ แค่นี้ก็แก้ไขได้แล้วนะครับผม เห็นไหม1จุด2จุดนี่พิมพ์ได้แล้วนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไอช่องนี้ล่ะ จะทำยังไงเนาะ ก็ลองกดไปที่ Type ดูนะครับผม หลังจากนั้นก็มาเลือกที่ Panel นะครับผม แล้วก็จะมีคำว่า Paragraph Panel อยู่นะครับผม ตัวนี้เนาะ ก็ลองกดเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้งานเยอะมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ